ช่ตอนนี้เราอยู่ที่ด่านชายแดนเชียงของนะครับผม กำลังจะข้ามพรมแดนกันแล้วนะครับอุ๊ยตื่นเต้นมากเลย อันนี้แม่ลูกกำลังจะเข้าด่านแล้วนะครับผม อันนี้จะเป็นด่านเราจะไปต่างประเทศกันแล้วนะครับ เราจะข้ามไปต่างประเทศเราจะต้องซื้อรถตั๋วรถจากตรงเชียงของไปบ่อแก้วก่อนนะครับ
ถ่ายรูปไม่ใช่หรอ
บรรยากาศที่ด่านค่อนข้างเงียบเหงานะครับเหรอ ตอนนี้อยู่ที่ชายแดนนะครับไม่ได้พาสปอร์ตมานะครับกำลังจะเตรียมเดินทางไปต่างประเทศกันแล้วนะครับผม นี่จะเป็นบรรยากาศการขึ้นรถไปต่างประเทศนะครับผม เราจะข้ามฟากไปที่อำเภอจังหวัดบ่อแก้วนะครับผม ก็ใกล้จะได้เวลาเดินทางไปต่างประเทศแล้วนะครับ อันนี้รถโดยสารข้ามไปจังหวัดบ่อแก้วกำลังออกแล้วนะครับผม เรากำลังจะข้าม หนึ่งสองคิด กำลังจะข้ามสะพานแล้วนะครับ
มันเดิน
ข้ามแล้วจ้า
นี่คือน้ำแม่น้ำโขงนะลูก
เด็กกำลังจะขึ้นสะพานแล้ว
ดูดูเห็นไหมเห็นแม่น้ำ
ข้ามแล้วโอเค โอ้มืดเลยเด็ก
แล้วสิงคโปร์
สิงคโปร์อยู่
นี่นี่ไงกาดเพชร
นักท่องเที่ยวจากประเทศไทยก็มาถึงประเทศลาวโดยสวัสดิภาพแล้วนะครับผม ตื่นเต้นกันทั่วหน้าเลย อันนี้เราเจอนักท่องเที่ยวที่กำลังมาเที่ยวประเทศลาวนะครับผม หนึ่งโอเค ไปแล้วก็ออกจากตมมาแล้วนะครับผม กำลังจะมุ่งหน้าไปท่องเที่ยวประเทศลาวกันนะครับผม เป็นซี่ด้านหน้านะครับผม นี้เราก็จะมาถึงประเทศลาวแล้วครับผม มันก็จะเป็นขาออกนะครับผม